มาทดสอบปืนไล่นกนะครับ ปืนไล่นกทำเอง นะฮะตัวนี้ทำจากกระป๋องกาแฟนะครับ ส่วนอันเนี้ยทำจาก กระป๋องของปลากระป๋องนะครับ จุดระเบิดนะครับ จุดระเบิดด้วยแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ 100%ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยคือหัวจุดมันนะครับ หัวจุดเนี่ยนะฮะ หัวจุดตัวนี้ใช้แมกเนโตของ พวกปืน แก๊สปืนยิงแก๊สที่เขาใช้จุดเตาทำกับข้าวกันนะครับนี่ครับเอาหัวแตกๆตรงนี้มาใช้เป็นแมกนีโตมันนะครับ อันนี้ทำเองนะครับจากกระป๋องกาแฟนะครับ เอามาไล่นกที่มากินข้าวในนาที่หว่านข้าวนะครับเดี๋ยววันนี้จะลองดูนะจะลองดูขั้นตอนการใช้งานนะครับ ก็คือฉีดแอลกอฮอล์100ตรงนี้เข้าไปนะครับ เป็นแอลกอฮอล์บริสุทธิ์นะฮะ1 2 3 4 5 6โดยประมาณนะครับ6ครั้งนะครับ แล้วก็ปิดด้วย จุกของหัวจุดตรงนี้นะครับ แล้วปั่นปั่นปั่นอย่างนี้นะครับ เพื่อให้แอลกอฮอล์มัน mix กับอากาศผสมกับอากาศนะครับ ก็ถ้าดีหน่อยก็คือ กวักนะครับ กวัก อากาศให้มันเข้านะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะดังแค่ไหน ตัวนี้คือกระป๋องปลากระป๋องนะครับเอ้ยโทษทีกระป๋องกาแฟนะครับนี่ฮะกระป๋องกาแฟ แล้วลองยิงดูนะครับ แล้วลองยิงดู ส่วนอันนี้นะครับจะทดสอบตัวนี้คือกระป๋องปลากระป๋องนะครับ ก็ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ ก็ฉีดแอลกอฮอล์เข้าไป 1 2 3 4 5 6แถมนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาหัวจุดนี้ปิดเข้าไปนะครับ แบบนี้ ปั่นนิดนึง เพื่อให้แอลกอฮอล์มันผสมกับอากาศนะครับ แล้วก็ หันดีก็กวักอากาศเข้านะเขย่าเขย่านิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ กระป๋องปลากระป๋องนะครับ ตัวนี้มันจะใหญ่กว่ากระป๋องกาแฟที่ผมลองยิงเมื่อกี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเสียงมันตัวนี้มันจะกังวานกังวานกังวานกว่านะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ทำใช้แล้วนะครับทำใช้แล้วให้มายิงไล่นกจริง ๆ นะครับ ตามท้องนาแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยนะ อย่าไปยิงในชุมชนนะครับ เพราะตัวนี้มันเสียงมันค่อนข้างดังกังวานมากนะครับ ไปยิงในชุมชนไปยิงในหมู่บ้านเนี่ย ลูกเล็กเด็กแดงตกใจร้องกระจองงอแงนะครับ เดี๋ยวเขาจะนินทาถึงบุพการีเอา